สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ขณะนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเครื่องผ่ามะพร้าวมหาชัยรุ่นพิเศษนะครับ ซึ่งเราผลิตขึ้นมาตามคำเรียกร้องของลูกค้าที่ต้องการเครื่องผ่ามะพร้าวระบบไฟฟ้าในราคาไม่แพงมาก ตัวนี้เราผลิตขึ้นมานะครับ โดยใส่ระบบความปลอดภัยเข้าไปเหมือนกับเวอร์ชัน4 เลยนะครับ เพียงแต่สเกลลดลงนะครับ คือเล็กลงกว่าเวอร์ชัน4นะครับ แต่ความปลอดภัยเนี่ยเราสามารถสั่งหยุดได้ตลอดเวลาเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยฮะนะตัวนี้เป็นตัว stop นะตัว foot switch นะครับ เราสามารถ stop หรือสั่งหยุดได้ตลอดเวลาเห็นไหมครับ นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่มีอันตรายต่อผู้ผ่าเห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับ พอเราผ่าเสร็จปุ๊บเรายกขึ้นปุ๊บเราปล่อยปุ๊บมันจะหยุดทันทีเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะผ่าให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าเวลาเราผ่าด้วยเครื่องตัวนี้ ผ่าได้ไหมผ่าง่ายแค่ไหน เดี๋ยวผ่าให้ดูเชิญเลยครับ อย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปนี่โอ้โหเป็นลูกใหญ่มากเลยนะครับ แล้วพอดูกดผ่านะครับ เห็นไหมครับง่ายอย่างนี้เลยนะครับ ง่ายโดยที่ว่าคุณลูกค้าสามารถหาซื้อได้ในราคาไม่แพงนะครับ30,000 กว่าเท่านั้น นี่ถือเป็นรุ่นพิเศษนะครับ นอกจากรุ่นพิเศษแล้ว อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าเราทำสเกลเล็กก็จริง แต่คือระบบความปลอดภัยเราใส่เข้าไปเหมือนเวอร์ชัน4นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ในราคา 30,000 กว่า ติดต่อมาที่ 0924141566 ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ขอทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งช่วงปลายคลิปนะครับ เครื่องผ่ามะพร้าวไม่ว่าจะเป็นของใครยี่ห้อใดก็ตาม ถ้าใช้ด้วยความประมาทนะครับ ก็อันตรายได้นะครับ แต่ เครื่องผ่าระบบไฟฟ้าไม่ว่าจะถูกหรือแพง ถ้าเราใช้ด้วยความไม่ประมาทนะครับ ก็ปลอดภัยใช้ได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ